รถยนต์ อี วี จำเป็นไหมครับที่จะต้องใช้ยางที่ดีไซน์มาเพื่อรถยนต์ อี วี โดยเฉพาะเคยทำคลิปไปหลายครั้งแล้ว แต่คุณอาจจะยังไม่เห็นภาพ แต่วันนี้ครับเรามากันที่งาน Michelin Suitable for อี วี จะพาทุกคนมาลองทดสอบครับ ยางจากทาง Michelin ครับที่ดีไซน์ออกแบบมาให้ใช้ได้ทั้งรถ เอช อี วี รถ Plug-in Hybrid รวมถึงรถยนต์ อี วี แต่รอบนี้เราจะขับบนรถยนต์ อี วี ล้วนๆครับ ทั้ง Tesla เอ่ยทั้ง บี วาย ดี เอ่ยเรามาดูกันซิว่าอย่าง Pilot Sport ไฟว์ Michelin Primacy ไฟว์ นะครับ จะตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าอย่างพวกเราได้หรือเปล่า วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทดสอบพร้อมกับสรุปข้อมูลให้ได้ฟังกันครับ สถานีแรกนะครับเราจะมาลอง Pilot Sport ห้า นะครับในการขับขี่บนถนนเปียกกับ Tesla Model สาม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่าอยู่นะ นี่ตัว Legacy นะฮะ เดี๋ยวจะดูว่าการเข้าโค้งความเร็ว ห้าสิบห้า แล้วก็เบรกหนักๆในความเร็วระดับ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะเทียบกับยาง อี วี อีก สอง แบรนด์ แล้วเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ซีรีส์นี้ผมก็ใช้อยู่ใน Tesla Model Y ของผมนะ ก็เปลี่ยนจาก Pilot Sport อี วี มาลองใช้เป็น Pilot Sport ห้า เดี๋ยวมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันนะ
ไม่ work
อ่า เดี๋ยวเราจะเร่งที่ความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วฮิตเบรกเต็มที่นะครับ
โอเค โอเคเก้าสิบครับเลี้ยงไว้ก่อนเตรียมตัวนะเบรกครับ ดี ค้างไว้ โอเค
นี่ full brake เต็มที่
อ่ารอบนี้ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดแน่นอนว่าพออุณหภูมิยางมันเริ่ม
ยี่สิบสี่ อ่า
warm up ขึ้นมาแล้ว
ครับ
มันอยู่ในอุณหภูมิใช้งานแล้ว เดี๋ยวเราโค้งไปครับ แล้วเลี้ยงไว้ ห้าสิบห้า ชิดซ้ายไปก่อน
นี่เป็นความเร็ว เก้าสิบ เมื่อกี้ที่แบบ โอ้ ยัดมาเต็มที่เลยนะ
ดีครับไป อันนี้เกินแล้วครับ เกินแล้วครับ ลดมานิดนึง ลดมานิดนึง ลดมา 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 โอเค ได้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  เลี้ยงไว้ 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 อ่า โอเคลองค่อยๆเติมได้
เอานี้
ถ้าเราทำยังไงก็คือให้ทำกับอีกสองคันให้เหมือนเดิมอ่า
<laughs> ได้ครับ
ลองเติมดูได้เลยครับ
เอาง่ายมันคือความรู้สึกที่แบบ เมื่อกี้อยากจะให้ ห้าสิบห้า ใช่ไหม ผมว่า หกสิบอะผมก็เอาอยู่สบายๆแล้วก็แบบ
ใช่หกสิบยังได้ ถูกถูกถูกสำหรับตัวนี้
เออแตะแล้วแบบ คือรถไม่มีการสลิป นะครับ มันรู้สึกมีความมั่นใจในการขับ ในตัวนี้
เดี๋ยวเราจอดกันนะครับ
นะ โอเค
ดีค่อยๆเติมไปครับไป ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลี้ยงไว้ครับเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เต็มตัวครับเบรกค้างไว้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 
ยี่สิบเจ็ด อ่า กับ ยี่สิบสี่ ห่างกันประมาณสาม
ครับ
เมตรครับ
เมตรเกือบหนึ่งคันรถ
อ่า รถสามเมตร
อ่ะมาลองดูครับตรงนี้
เดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวเราโค้งไปก่อนเราปั้นไว้ห้าสิบห้าก่อน โอเคห้าสิบห้าละโอเคละโอเคละอ่าเลี้ยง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 ลงมานิดนึงลงมานิดนึงลงมานิดนึง
แต่มันจะลงนะ
โอเคได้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 โอเคได้เลี้ยงไว้ห้าสิบเมื่อกี้ <laughs> โอเคไถชัดเจนนะครับ
<laughs> ถ่ายชัดเจนความเร็วตกเลยฮะโอเค ก็ให้ภาพมันฟ้องครับ <laughs> ให้ภาพมันฟ้องนี่เป็นแบรนด์ที่สองที่เราได้ลองโอเค ความรู้สึกแตกต่างกัน โดยเฉพาะตอนเข้าโค้งในน้ำ ชัดเจน เก้าสิบนะเดี๋ยวมาลองอีกครั้ง
โอเคครับ เจ็ดแปด โอเคเลี้ยงไว้ เต็มแรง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  ยี่สิบเจ็ดจุดแปดครับ
นี่ โอเค
ก็ไล่ๆกับยูโกอ่ะมาลองห้าสิบห้าครับโอเคเลี้ยงไว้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 ไหลนิดเดียวโอเคแตะไว้ค้างไว้เลยโอเคดีดีดีค้างไว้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 โอเคแล้วลองค่อยๆเติมเหมือนมิชลินรอบแรก
สาม โอเค อันนี้มีบานบานท้าย
อ่ะมีนิดนึงนิดนึงบางๆโอเค
มีบานบานท้าย ครับ
อ่าพอจับความรู้สึกได้
บานท้าย แต่ไม่ใช่ผมกดเยอะกว่านี้นะ
ใช่กดเยอะกว่านี้
<laughs> ผมกดเหมือนพยายามดิฟอะ
เติมเติมเติมออกไปเลยใช่ใช่
ใช่อันนี้มันคือจากห้าสิบห้าตกลงมาเหลือสี่สิบ อ่า
อันนั้นออกยังอยู่ประมาณห้าสิบกว่าอยู่เลย
ใช่ครับอันนี้ออกสี่สิบครับอันนี้ออกสี่สิบนี่
นะครับ
โอเคถ้าถ้าเรตติ้งผมให้ก็จะตัวมิชลินแล้วก็ตัวคันนี้แล้วก็คันนั้นถ้าถ้าเรียงลำดับ
อ่า อ่า
feeling ตามความรู้สึกแล้วก็ความมั่นใจที่ที่เราได้ลองขับ
โอเค
อ่า
ดีเพราะว่าคนเดียวขับคนเดิมขับแล้วเปลี่ยนทันทีอย่างเงี้ยความรู้สึกมันยังไม่ลืมเดี๋ยวเดินหน้านิดนึงนะครับจะได้ไม่เปียกตอนลง
อ่า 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 ว้า นี่นะครับก็จบกันไปแล้วกับ station แรกนะครับเราอยู่กับฐานที่ชื่อว่า Sport Driving แต่การขับขี่รอบนี้มันไม่ใช่แค่ถนนแห้งอย่างเดียวมันมีถนนเปียกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเราได้ลองสามคันครับ Tesla Model สาม Rear Wheel Drive ทั้งหมดใช้ยางทั้งหมดสามยี่ห้อนะครับแน่นอนมี Michelin Pilot Sport ห้า ซึ่งเป็นยางซีรีส์ล่าสุดนะครับของตระกูล Pilot Sport มาถึง generation ที่ ห้า แล้วนะครับสิ่งที่เราได้ก็คือเรื่องความแตกต่างครับสถานีเนี้ยเขาจะมีการขับที่ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็มีการทดสอบการเบรกครับอย่างเช่นตัวนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็น station ที่แบบว่าขับมาให้ถึง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและหลังจากนั้นเราก็ทืบเบรกให้เต็มที่นะครับเป็นการเบรกบนถนนเปียกเนี่ยที่เราจะเห็นนะครับก็ทำระยะได้จากเครื่องวัดนะครับอยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบสาม เมตรนะครับซึ่งถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับอีกสักสองแบรนด์ก็จะเห็นระยะห่างที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ประสบการณ์ในช่วงของการเข้าโค้งครับเราใช้ความเร็วสักประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงและพยายามเข้าโค้งครับจะเห็นได้ว่า Pilot Sport ห้า ตัวนี้ที่เราขับขี่นะครับมันมีความมั่นใจเวลาที่เราขับผมเข้าโค้งความเร็วค่อนข้างสูงนะถ้าเทียบกับสามคันผมเข้าโค้งความเร็วสูงกว่าทั้งอีกทั้งสองคันแล้วกันอีกอย่างแบรนด์หนึ่งเราเติมความเร็วที่โค้งด้วยแล้วมันยังเกาะโค้งและออกจากโค้งได้ที่ความเร็วสูงได้เลยนะครับส่วนอีกสองคันนะครับจะมียางอีกซีรีส์หนึ่งเข้าโค้งเนี่ยก็คือบานออกไปแล้ว แล้วไม่กล้าเติมคันเร่งเพราะว่าเติมคันเร่งแล้วมันก็จะค่อยๆบานออกไปนะครับอันนี้จะทำให้เห็นประสิทธิภาพความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับดังนั้นครับสนามนี้เราจะเห็นได้ว่ายางที่เหมาะสมสำหรับรถยนต์ อี วี ถ้าหากว่าเป็นจากฝั่งของมิชลินนะครับชอบขับขี่ที่แบบสปอร์ตเน้นขับเน้นเบรกเข้าโค้งอ่าแน่นอนครับต้องเป็น Pilot Sport ห้า นะครับแล้วก็เพิ่มความมั่นใจในการเบรกทั้งในถนนเปียกและในถนนแห้งด้วยนะครับอ่ะนี่เป็นประสบการณ์ที่เราได้จาก station นี้นี่ Michelin Suitable for อี วี นะครับนำยางมิชลินแต่ละซีรีส์นะครับมาลองบนรถยนต์ไฟฟ้าเราผ่านไปแล้วกับการขับแบบสปอร์ตสปอร์ตนะครับเบรกกระทืบแรงๆเหลืออีกสองสถานีฮะเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรการทดสอบจะมีอะไรเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูต่อนะครับไป Station นี้ครับก็เหมือนกับที่พวกเราเคยขับในงานของการเปิดตัว Primacy ห้า เนาะคันนี้ครับ Tesla Model สาม Highland Set up ด้วยยาง Primacy ห้า นะครับ Premium Comfort เน้นนุ่มเงียบเขาให้ขับ สามสิบห้า นะแต่ผมขับ สี่สิบ <laughs> คือโมเดลสาม Highland อ่ะก็รู้อยู่แล้วว่าการเก็บเสียงมันดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความนุ่มในช่วงล่างที่ดีขึ้นนะฮะ ยิ่งมาบวกกับยาง Michelin Primacy ห้า นะที่ได้ชื่อว่ามันเป็น combination หรือว่าเป็นการรวมกันระหว่างความสามารถของ Primacy สี่ บวกกับ e-Primacy มันกลายมาเป็นตัวเนี้ยมันก็เลยทำให้ยางตัวนี้เองเหมาะสมสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งงานนี้ที่เรามา test ก็เป็นซีรีส์ยางที่บอกว่าเหมาะสมสำหรับรถยนต์ อี วี ล้วนๆแน่นอนเราขับอยู่บน Tesla เนี่ยมาวิ่งเส้นตรงนี้ลองฟังเสียงเนี่ยเราขับสี่สิบประมาณสี่สิบแล้วกันครับ รถมันแรงนะแต่แป๊บเดียวมันขึ้น อ่า นี่เป็นเส้นลูกระนาดนะครับเราก็จะจับเสียงความรู้สึกต่างๆที่มัน ขึ้นมา ที่ตัวเราได้แล้วก็จะมีตรง part นี้ที่เราจะวิ่งขึ้น เหมือนเส้นลูกเหล็กล็อกนี่สามสิบห้าแล้วกันอันนี้ตามกฎ นี่จะได้ยินโทนเสียงเวลาที่เหยียบ เส้นที่มันเป็นเหล็กแบบเนี้ย เราก็จะรู้สึกว่ามันมีความ แน่นนะฮะนุ่มแน่นแล้วก็จะมีช่วงที่เราต้องเข้าโค้งยางมันบดโค้งนะครับจะเห็นได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ช่วงที่เป็นช่วงสลาล่อมนะครับ เดี๋ยวจะขับอีกสอง คันซึ่งเป็นยาง ที่ดีไซน์มาเพื่อรถยนต์ อี วี เหมือนกันแต่เป็นพรีเมียมแบรนด์ของแบรนด์อื่น นะครับนี่ผมลองสลาล่อมให้หนักๆหน่อยปกติ จะไม่ค่อยขับเยอะ ให้ลองฟังเสียง เนี่ยผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเอียดอาดเลยฮะ เนี่ยอันนี้คือหักเยอะนะ อันนี้คือหักเยอะ นี่เข้าโค้งโค้งยูเทิร์นปล่อยให้มันไหลเองอ่าเนี่ยเหลือยี่สิบ อืม เดี๋ยวลองโค้งนี้ให้ชมมันอีกทีนึง เหลือสักประมาณ สี่สิบแล้วกันนะครับอ่าสี่สิบราวๆนี้ สี่สิบจะไม่เบรกนะแล้วก็หักเข้าเลย ดูมันบดเป็นยังไงบ้างเสียงยางมีไหม นี่ไม่ได้มีเสียง ที่แบบแทรกเข้ามาเลย นะครับ อันนี้ชัดเจน เดี๋ยวจะลองอีกสองคันให้ดูนะ แล้วก็ความรู้สึกจะเป็นอย่างไร อันนี้มาคันที่สองกันบ้างครับ นี่ข้างนอกสีแดงข้างในเบาะขาว โมเดลสาม Highland Rear Wheel Drive เช่นเดียวกัน เป็นยาง พรีเมียมแบรนด์อันอื่นนะที่ไม่ใช่มิชลิน ความเร็วที่เราใช้ก็ราวๆสาม สี่สิบนะครับ สี่สิบ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราใช้ สี่สิบ เข้าโค้ง นี่สาดโค้งปุ๊บ โค้งแรกรู้เรื่อง โค้งแรกรู้เรื่อง ลองครับ เนี่ยตอนที่เราเข้าโค้งมันจะมี ตอนที่เราเลี้ยว เดี๋ยวผมจะลองหักสลาลอมให้เยอะๆนะเนี่ยความเร็ว สี่สิบ มันจะมีช่วงสาดเข้าไปตอนที่เราเลี้ยวจะเป็น เนี่ยเนี่ยจะได้ยิน เราจะมีโค้งหน้าที่เราจะ เลี้ยง สี่สิบ แล้วก็ สาดเข้าเต็ม อยากให้ลองฟังเสียงดู โอเคผมรักษา สี่สิบ แล้วตรงนี้จะสาดเข้า นี่จะได้ยินเสียง ชัดเจน ดูการสั่นสะเทือน อืมโอเค รถเหมือนกันช่วงล่างเหมือนกันโช้คอัพเดียวกันแต่ยางต่างกันลมยางเท่ากัน นี่สามสิบห้า อันนี้วิ่งผ่านเส้นเหล็ก อ่าเห็นไหมความรู้สึกเสียงโทนเสียงที่มันเกิดขึ้น อันนี้ผมรู้สึกว่ามันจะมีความกังวานกว่านิดนึง แต่สาดเข้าโค้งแรกนี่รู้เลยวืด มีเสียงเสียงบด ยางบด อืมอันนี้คิดละเอียดถึงขนาดแบบโอ้ เสียงโค้งต้องไม่มีโอ้โห นี่คือเราก็ไม่รู้นะ ว่าเราก็นึกว่ามันแบบ ปกติของแบรนด์อื่นนะมั้ง นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ Michelin Primacy ห้า มี แต่เส้นเนี้ยที่เราลอง test เนี่ยไม่มี อันนี้คือเราพูดตาม fact จริงๆที่เราได้ยินนะทดสอบรถซีรีส์เดียวกันความเร็วพอๆกัน แล้วก็เส้นทางเดียวกันเพื่อดู character ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าคนที่ขับรถยนต์ อี วี เองนะครับเราก็ผู้ใช้อย่างเราเรามีความต้องการอยากจะได้ความนุ่มอยากจะได้ความเงียบเพราะว่ารถยนต์ อี วี มันไม่มีเครื่องยนต์อยู่แล้วไง เสียงมาจากไหนเสียงมาจากซุ้มล้อเสียงมาจากยางเสียงมาจากตัวรถเองที่ดีไซน์ของตัวรถอันนั้นไม่ว่ากันแต่ซุ้มล้อมีผลเยอะเพราะทุกคันใช้ยาง เหมือนกันสไตล์คล้ายๆกันวิ่งบนถนนเดียวกันอ่าตัวนี้ยางก็เลยมีมีผลค่อนข้างเยอะในการที่จะเลือกนะครับ ทั้งในเรื่องความนุ่มนวลในการขับขี่การเกาะถนน อ่าแล้วก็ลดเสียงรบกวนเข้ามาในห้องโดยสาร ก็ต้องเลือกยางให้มันเหมาะสมครับ ถ้าเน้นนุ่มเงียบมาระดับสไตล์พรีเมียมก็แน่นอนครับ Primacy ห้า ตัวใหม่ล่าสุดของ Michelin นะครับเทียบกับตัวนี้ผมบอกเลยว่าอ่ะตัวนั้นยังยังชนะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองอีกหนึ่งแบรนด์สุดท้ายครับ มาคันที่สามโมเดลสาม Highland เหมือนกันสีขาวนะครับ ยางพรีเมียม แบรนด์นะครับ ยี่ห้ออื่น โค้งแรกเป็นไง เสียงสาดโค้งผมว่าน้อยลง แต่ก็ยังพอได้ยิน อ่า ประมาณ สี่สิบครับที่เราใช้ความเร็วนี้ อืมสลาล่อมแรงๆ สี่สิบ อืม อันนี้ feeling งานขับครั้งแรกอะรู้เรื่องนะครับ ดีกว่าคันก่อนหน้านี้ คันที่สองที่เราขับ เนี่ยแต่มีโค้งใหญ่ ก็ยังมีอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะมาลองดูการซับแรงกระแทก อืม อืม เนี่ยช่วงนี้การสั่นสะเทือนผมได้ยินอะไรค่อนข้างเยอะเลยบริเวณโซนเนี้ยอาจจะมีปัจจัยแบบรถต่างกันอ่ะมันไม่ใช่คันเดียวกันก็นี่ว่าได้ ในเรื่องเสียงที่แบบร้องในล้อ โอเค รู้สึกว่ามีความก้อง อ่ากล้องด้วย
เราก็เลี้ยวซ้ายกลับมาเลยเลยครับ
นะครับ เสร็จไปแล้วสำหรับสถานีนี้นะครับ กับทั้ง สาม คันที่พวกเราได้ลอง ตัวนี้เป็นการทดสอบยาง Michelin Primacy ห้า เน้นในเรื่องของความ เงียบแล้วก็นุ่ม แน่นอนครับเรื่องของ Michelin Primacy ห้า เราได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ที่ทดสอบหลากหลายสถานีเหมือนกันนะครับ แต่รอบนี้เราเอามาดูเรื่องของความนุ่มนวลแล้ว setup ควบคู่กับรถยนต์ Tesla Model สาม Highland ทั้ง สาม คันนี้นะครับ ผลการทดสอบครับ อย่างที่เราได้ขับเลยคันแรกคือเราขับ Michelin Primacy ห้า ก่อนคันข้างหน้าสีเทา ความแตกต่างที่เราเห็นได้ชัดเจนคือเรื่องของความนุ่มแล้วก็ความเงียบ การสาดเข้าโค้งครับ ทุกครั้งที่เราเข้าโค้งไปครับ มันมีเสียงมันจะเกิดเสียงอะตรงนี้ค่อนข้างที่จะง่าย เพราะว่ามันเกิดการที่ยางนั้นบดไปเข้าไปที่โค้งนะครับ จะดังวืดฟืดฟืดนะครับ Michelin Primacy ห้า ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้าเทียบกับคันที่สองที่ผมขับคือคันสีแดงนะครับ คันสีแดงตรงนั้น แค่โค้งเดียวกันความเร็วเท่ากัน เสียงจะเกิดความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ลองเข้าสลาลอมที่ความเร็วเท่าๆกันด้วยที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะเห็นเหมือนกันนะครับว่าเสียงที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร ส่วนเรื่องของความนุ่มครับ เราทดสอบการวิ่งผ่านตัวเส้นชะลอความเร็วอยู่ประมาณสัก สี่ จุดนะครับ เพื่อดูว่าการดูดซับแรงกระแทกเป็นอย่างไร ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งและเสียงที่เกิดขึ้นในห้องโดยสารระหว่างที่มันกระแทกด้วยนะฮะเราก็จะเห็นความแตกต่างทั้ง สาม คัน แล้วก็จะมีช่วงวิ่งผ่านเส้นเหล็กนะครับความเร็ว สามสิบห้า ที่เราเซต จะได้ยินเสียงเวลาที่ล้อมันไปกระทบกับเหล็กดังป้องป้องป้องอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าโทนเสียงที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างไร นอกจากความนุ่มกับความเงียบนะฮะที่เราได้เห็นกันไปแล้ว อย่างที่ผมเคยเรียนแจ้งไปว่าใน Primacy 5 เนี่ยเขาจะมีการดีไซน์ดอกยางแบบใหม่นะครับ เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Silent Lip Generation ที่ สาม ดีไซน์ออกมา เพื่อทำให้ดอกยางนะครับมันจะสร้างเสียงที่ล้อนะครับเพื่อให้เสียงไม่เกิด amplitude อันเดียวกันทำให้มันไม่ไปเสริมกันนะครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องความเงียบที่มีใน Michelin Primacy 5 ดังนั้นครับถ้าหากว่าใครใช้รถยนต์ไฟฟ้า อยากมองหายางที่เหมาะสมสำหรับรถยนต์ที่เน้นความนุ่มและก็ความเงียบ Primacy 5 ครับถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆนะครับเพราะได้รับรางวัลการันตีในเรื่องของความนุ่มความเงียบวิ่งได้ไกลกว่านะครับแล้วก็เบรกสั้นกว่าด้วยในซีรีส์นี้นะครับ มาสถานีที่ สาม ของวันนี้นะครับเป็นการทดสอบสถานที่เปียก Safety on Wet เราจะมาลองเบรกนะฮะในเรื่องของการเบรกอย่างเดียวเลยกับ Michelin Primacy 5 นะครับกับรถ บี วาย ดี Atto นะยางที่เขาใช้เป็น สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับเอามาแทนยางเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประสิทธิภาพการเบรกนะฮะกับ Primacy 5 จะเอาคันนี้ได้อยู่หมัดหรือเปล่านะครับมาดูกัน จะขับความเร็วที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และหลังจากนั้นเราจะเหยียบเบรกนะครับ เบรก อืมอันนี้เราจะเห็นก่อนถึงป้ายแล้วก็ไพลอนกับสีฟ้าๆนะครับ ขวามือตรงนี้ อ่า นี่คือ Primacy 5
ครับผม
เนาะรอบแรกเรา ไปละ เดี๋ยวคราวนี้รอบสองลองกันดู ความเร็ว เก้าสิบ ผ่านเส้นเบรกเต็มที่
ยกยกก่อน สองปั้ง
โอเคอ่ะสั้นลงเพราะก่อนหน้านี้เราอยู่ตรงนู้น
ถูกต้องครับ
มานี้กดเต็มที่นะครับ จนไฟเบรกฉุกเฉินขึ้น สำหรับ Primacy 5 กับ บี วาย ดี Atto หน้ายาง สองหนึ่งห้า นะครับ มันจะแคบกว่าโมเดล สาม ที่เราขับเมื่อเช้า เดี๋ยวเราไปลองอีกหนึ่งคันนะ เป็น Other Premium Brand ลองดูซิ จะเป็นอย่างไร คราวนี้คันที่ สอง ครับ หน้ายางเดียวกัน สเปคเดียวกันหมดเลย สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด ครับ Atto โหมด normal เหมือนกันนะครับ จะวิ่งไป เก้าสิบ ไหลผ่านเส้นแล้วกดเบรกนะครับ โอ้ยสะบัดสะบัด
ยก เบรก
อืม อืม โอเคครับ จบลงไปแล้วครับกับสถานีที่ สาม ในการทดสอบบนถนนเปียก สิ่งที่เราได้นะครับก็คือ Michelin Primacy ห้า นี้ที่หน้ายางของเขาทำการเพิ่มร่องในการระบายน้ำมากขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ Primacy สี่ นะครับทำให้ตัวนี้เองทำการรีดน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้น มี traction ในการเกาะถนนได้มากขึ้น ดังนั้นจึงสามารถหยุดรถได้ใกล้มากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวยางของอีกอันนึงนะครับที่เป็น Other Brand นั้น ความรู้สึกจะเห็นได้ว่า หนึ่ง ตั้งแต่การออกตัวละการยึดเกาะของถนนนั้น ตอนที่เรากดคันเร่งเต็มที่ลงไปนะครับ ตัวมิชลินนั้นจะเกาะค่อนข้างดีกว่า แล้วก็เวลาตอนเบรกเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวมิชลินจะใกล้กว่านะครับ ใกล้กว่าคันอื่นๆ ประมาณหนึ่งนะฮะประมาณหนึ่งดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะบอกก็คือตัวนี้เองนะครับแม้ว่าจะเป็นยางที่นุ่มเงียบนะครับเขาเพิ่มประสิทธิภาพในการรีดน้ำทำให้เราสามารถขับขี่บนถนนเปียกได้มั่นใจมากขึ้นลดระยะเบรกนะครับแล้วก็ทำให้ตัวรถนั้นประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่เราได้จาก station ที่ สาม นะครับกับ Michelin Primacy ห้า รอบนี้นะฮะเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวผมไปสรุปกิจกรรมทั้งหมดนี้ให้ได้ฟังกันครับกับงาน Suitable for อี วี จาก Michelin นั้นเราได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ ช่วงท้ายของกิจกรรมนี้นะครับถามว่ารถยนต์ไฟฟ้าจำเป็นไหมที่จะต้องใช้ยางสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น ซึ่งก็ตอบว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าด้วยทุกวันนี้เองเนี่ยยางรถยนต์ก็ได้รับการพัฒนาให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอแค่ให้sizing ให้มันเท่ากันมี load index ให้สามารถใช้งานได้นะครับ รองรับแรงม้าแรงบิดที่เหมาะสม ก็สามารถเลือกใช้ยางที่ไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อรถยนต์ อี วี ผมสรุปให้ได้ฟังอย่างนี้ ถ้าหากว่าคุณใช้รถยนต์ไม่ว่าจะเป็น เอช อี วี หรือโดยเฉพาะกลุ่มแฟนๆ ของเราละกันที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ถ้าหากว่าคุณอยากได้ความนุ่มความเงียบเกาะถนนได้ดี รีดน้ำได้ดี แนะนำเลยครับ Primacy ห้า ตัวนี้มีผลการทดสอบมีการได้รางวัลด้วยนะครับ เป็นยางรถยนต์ที่ให้ความนุ่มความเงียบเกาะถนนได้ดี แล้วก็ใช้ได้ยาวนาน เพราะว่าเขามาพร้อมกับสโลแกน Confident Made to Last นี่คือ Primacy ห้า นะครับ ส่วนใครที่เป็นสายที่ขับขี่ performance ที่สูงขึ้นนะครับ ถ้าเป็นอย่าง Tesla Model สาม Performance Model Y Model Y Long Range Model สาม Long Range นะครับ หรือรุ่นอื่นๆ ที่มาพร้อมระบบขับ สี่ แล้วก็แรงม้าแรงบิดสูงๆ ก็กระโดดไป Michelin Pilot Sport ได้นะครับ ซึ่งตัวล่าสุดคือ Pilot Sport ห้า หรือคุณอยากจะอัปเกรดเป็น Pilot Sport EV จริง ๆ มันคล้ายๆคลึงกันครับ ใกล้ๆกันสามารถใช้งานได้หมด แต่ความมั่นใจในการขับขี่ การเบรก การรีดน้ำอะไรต่างๆนะครับ เรื่องของการประหยัดพลังงานก็สู้ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ที่เราจะจะมาบอกให้ทุกคนได้ฟัง ยังมียางอีกหลาย ๆ ซีรีส์นะครับของทางมิชลินที่พวกเรายังไม่ได้ลองนะฮะแต่บอกเลยว่า สอง ซีรีส์นี้ครับถือว่าเป็นตัวเลือกสำหรับผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยณวันนี้คุณได้เห็นกันไปแล้วในการทดสอบนะครับทำให้เห็นความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะเลือกยางรถยนต์สักเส้นหนึ่งนะครับมาติดตั้งกับตัวรถ เราอยู่บนท้องถนนยางนี่สำคัญครับมันไม่ใช่แค่การ รักษาตัวรถให้อยู่ในเลนเท่านั้นนะครับ แต่มันเป็นการรักษาชีวิตของเราและของครอบครัวเราที่เดินทางไปกับรถคันนั้นด้วย นี่คือมิชลินครับ